โอ้ พวกฟอนเฮา นะโม นะไม พระไตรยอดแก้ว ลานใบแล้วคุณแก้วทั้งสาม ไหว งามงามพระศรีไตรแก้ว ได้หลุดแล้วมือไม้วันเพ็ญ เดือนเจ็ดเพลงให้มาห้องมาเต่า พวกพี่น้องมามวนนำกัน มีสุขสันต์สำรวยสวยยิ่ง ตุ้มปีปิงตุ้มติงเสียงร้อง เป็นพระลองทำนองนาครา ที่ได้มาว่าแบบหน้าตาศิลป์ เก้าได้ยินและกันยังแล้วไป
นะครับแล้วก็อาชีพในปัจจุบันนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีนะครับที่การบัญชีของมหาวิทยาลัยสารคามครับ อันนั่งป้ายลูกหลานหันหน้ามาทางนี้เด้อ ชุดนี้เด้อ ชมที่สวยที่สุดนะครับในชุดนี้นะครับในข้อมูลนะครับขออนุญาตนำเรียนประจำมาต่อไปว่าคนถือป้ายผ่านแล้วนะครับชุดนางรำในอลังการสวยงามมากนะครับ นางรำทั้งหมดสี่สิบห้าคนนะครับผู้ฝึกสอนนะครับคุณปรีชาป้องกันและก็ครูภาวีพุทธกีครับที่เป็นครูแพน ดนตรีประกอบเป็นดนตรีพิณกลองยาวนะครับและก็ท่ารำนี่ มีทั้งหมดห้าท่าด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยท่ารำดู
ละน้ำตาเอ้ย น้ำตาไหลไหลน้องพื้น แสนโลกลงถูกวันคืน นอนสะอื่นโอ้โห การจากไปของพ่อหลวงราชการโน ที่เกิดให้เอาเศร้าดอกมนมอง โอ้ องค์ภูมิพลทะลุนกล้าว เสด็จจากไทยเฮาบ่มีหวน บอกลูกไทยหลานไทยทั่วทั้งมวล พอเพียงล้วนรักสามัคคี เท่านี้ เอ่ย ลาพ่อ เอ่ย ลาขอให้คุณนอนนทาง บุญที่พ่อเคยทำทรงพระองค์เจ้า ดวงกมล เสด็จสู่แดนทอง บนสวรรค์นอสันฟ้า เทวา ไทย น้อมทรงพร เทวา ไทย น้อมทรงพรโอ้ยเด้ น้องเอ้ย โอ้ย เด้อพ่อ เด้อ
โอ้ยน้ำตาไปสิออก
พี่น้องเอ้ยมามาแล้วคณะคน ไก่บานมามาแล้วเสียงเจ้าแซวพวกพี่น้องห้องมาใจ มาเบิ่งเด้อขบวนก่อนบังไฟ ของลูกหลานที่วาดไว้สิดีแท้แม่นซำใดพี่น้องเอ้ย และจำไปดีเด้อพี่น้องของถิ่นไทยอีสาน ผู้มีจิตใจงามอยากสิถามบัดยามพอ และคณะคนไกลบ้านมาเมื่อนี้ขอเอาเสียงมาเป็นตัว มูลมาเฮาตัวพ่อศิลปะภาคพื้นอีสานนั้น ให้ดัง ตาม แล้วมาประกวดขบวนเซิงในมือนี้ให้น้องพี่มาคอยเชียร์ถ้าเบิ่งดูบทก่อนบ่ลาปาอ่านนอกันแกง และการแสดงในมือนี้ดีบ่ดีให้เชียร์ส่งและสาวบ้านทงโนลูกเมืองเอ้ย ความหมาย ให้ส่งเสริมความหมาย ให้ส่งเสริมและเด้อแฟนเด้อ โอ้ย ละงาม
บัวผันกับบัวผันเถอะเมื่อเจอกับนี่หน่อยเสียงห้องทีมงานคู่ไกล สร้างสรรค์และมอบให้คนไกลบ้านสนับสนุนครับ เออจ้า
โอ้ พวกคนเฮาโอ้ โอ้ นะโมละพุทโธเป็นเขา ไหว้ พุทธเจ้าครูบา อาจารย์ ผู้ประทานสอนศีลนั้นประเสริฐ ผู้เป็นเลิศทางด้านกาบกร ขอไว้พรชาวไทยทุกเรา หลานสิเว้าเป็นกาเป็นกอน เป็นละครขอฝนขอฟ้า ถึงเดือนห้าคอยตาเดือนหก ฝนมาตกให้เฮ็ดบั้งไฟลา ถวายองค์พระองค์พ่อพญา ผู้ทรงฟ้าและทรงผลให้หัง เป็นประจำที่คงแต่เก่า หลานเสียได้เล่าเท้านาคา ให้เจ้าพระชาบ่อืดบ่อยาก บ่ลำบากอยู่อย่างพอเพียง ส่งสำเนียงออกทาลำเทิง ดุงเปิดเบิงดุงเปิงเสียงกอง เป็นทำนองพินแค้นเจ้าใส งานบุญบั้งไฟพนมไพรเฮามี ก่อนนอนนอนสาวผู้งาม งามได้ไผละผู้งามได้แม่ อ่อนต้นแท้งานบุญบั้งไฟ ลูกเจ้าไผบันไทยเปิงเซิง คนลองเบิ่งอ่อนไทยอ่อนแอว คอยละแล้วละพาไปก่อน ฮอดปีหน้าจังย้อนมาพ่อพบกัน ปีหน้ จังย้อนมาพ่อพบกัน
ขอบคุณผู้จ่ายกับเซิร์งเสียงเพราะมากเลยนะครับปีหน้ากติพอกันที่เก่าเนาะไม่นี่เนาะ <laughs> ซึ่งปี สูสีกับพิธีกร ความยิ่งใหญ่อลังการครับคนไกลบ้านสนับสนุนครับขอบคุณคุณผู้สังเวียน สังเวียนนิยม เสียถังนะครับเสียถังและพร้อมกับทีมงานคนไกลบ้านครูไก่จัดให้อลังการสุดๆแล้วนะครับ
เพิ่มเติมข้อมูลนะครับสำหรับขบวนคนไกลบ้านนะครับมีนางรำจำนวนสี่สิบคน นะครับผู้ฝึกสอนท่ารำโดยคุณปีชาป้องกันและก็คุณวารีพุทธี นะครับกองยาว ผสมพินกลองรำมนาแล้วก็ฉาบนะครับมีท่ารำทั้งหมดห้าท่ารำด้วยกันนะครับก็คือท่ารำบูชาพญาแถน ท่ารำนกยูงลำแพนท่ารำแคนสาวไหม นะครับท่ารำลำเพลินเซิร์กองยาวแล้วก็ท่ารำเต้ยลานะครับ ซึ่งในจังหวะต่อไปจะเป็นท่ารำเซิร์กองยาวนะครับเป็นจังหวะเร็ว นะครับ ขบวนประกอบแล้วก็ส่งดวงวิญญาณสู่สวรรคาลัยเที่ยวสาวทอไหมผ้าขิด ของดีเมืองพนมไพรแล้วก็บูชาองค์พระธาตุ คณะ ผู้สนับสนุนคณะคนไกลบ้านนะครับที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ขอให้มีความสุขด้วยกันนะครับ
ชุดที่ทำการแสดงเป็น แต่งตัวเป็นหญิงชุดสีบานเย็นผ้าถุงสีดำ แต่งตัวเป็นชายเป็นเสื้อคอกระบอกสีน้ำเงินและก็สลงนะครับเป็นแต่งตัวเป็นชาย ตรงนี้เป็นบทบาทหน้าที่ความสวยงามของคณะคนไกลบ้านมอบความสนุกสนานสนุกสนานให้พี่น้องได้ชมอยู่ด้านหน้ากองบริการขณะนี้และสักครู่เมื่อหมดเวลาแล้วจะเคลื่อนไปตามถนนสายต่างๆจุดสุดท้ายทำการแสดงที่วัดกลางอุดมเวทรอฟังผลในการตัดสินจากคณะกรรมการ
สโลแกนของงานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับบุญบั้งไฟไหว้พระธาตุโฮมญาติพนมไพรคล้องมาลัยพระเสวตนะครับเป็น สโลแกนเอกลักษณ์ของอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรครับดูและชมด้วยมารยาทได้ดีมาก นั่งและมีค่อนข้าง เป็นมีระเบียบดีนะครับทุกเช้านั้นบรรยากาศที่โอ้โหเป็นพิธีเปิดฝนตกนะครับไม่ใช่ตกธรรมดาตกหนักด้วยช่วงบ่ายมาก็มืดครึ้มสนุกในการนั่งชมไม่แดดไม่ร้อนนะครับ ก็ขอบคุณลำดับขณะนี้เป็นลำดับที่ประมาณที่แปดและที่เก้านะครับ
เราวางให้ไกลไกลเกินร้อยที่คอยวางในทาง ทาง อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข้าเบาบ่งอเท่าให้นั่ง มอง ทางซ้ายนั้นแม่นหลวง หัวเป็นพี่ ที่เคียง ความ โอ้ยไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไป ที่มา ช่วย มาหาสวย ยังมี น้อง
โอ้โหน้ำตาผมจะไหล เสียงนี่โอ้โห หวานเลย เพราะมาก เป็นจังหวะเร็วครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองในการแสดงครับจังหวะช้าผ่านไปต่อไปเป็นหลักจังหวะเร็วจังหวะลำเซิร์ฟนะครับ นางรำทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเรียใสดีน่ารักมากเลย ขอบคุณคนไกลบ้านครับ พูดเต็ม พูดเต็มคุณใส่ยกเมื่อมันมีเปลี่ยนก็ยิ้มขอบคุณมาก เห็นอยู่ทำหน้าเฉยๆถามให้กำลังใจ นอนสบาย
จังหวะนี้เป็นจังหวะเซิร์งนะครับ ท่ารำที่รวดเร็วขึ้น ท่านที่อยู่ด้านหน้าประรำพิธีนะครับระวังนะครับนางรำของเราจะมีเตะแข้งเตะขาหน่อยหนึ่งนะครับเกิดเผื่อพลาดนะครับ
เอาคู่หมดเจ้ากระดึงสังกัดคนไกลบ้านบ่ ไกลจากใส่ ทอดใส่ก็ว่าไกลบ้าน
คู่คู่หมดเราอยู่พนมไพรแล้วเลิกไกลบ้าน
<laughs> เอ อ ความที่จะอลังการของคนไกลบ้านครูไก่มอบให้เป็นความสุขของคนไกลบ้านและพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรทุกคนอยู่ขณะนี้นะครับเป็นความสุขที่มอบให้ก่อนจะลงทำไร่ไถนา อ้าวจัด
อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันนั่งไอเลยนั่งอย่างเงี้ย
<laughs> นางไอ โอ้เป็นนางไอ
ปีนี้ย่านฝนดีเด้อนั่งไอไหลเลย
ตัวนี้จะได้ตรงไปเศร้าเลย
ตกตกหน่อยเป็นยาระบายกันตกไหลน้ำท่วมไปเลย
แม่ แต่เราตกได้ดีกว่าไม่ ตกมาได้ไม่ก็เสียซะเลย ยิ่งรำยิ่งสวยยิ่งรำยิ่งน่ารักนางรำฉีกแก้มและฉีกยิ้ม เป็นเขาเรียกว่าเสน่ห์ในการรำ ใช่
ขอบคุณคณะของคนไกลบ้านนะครับที่ ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็ได้รับเกียรติจากคณะคนไกลบ้านนะครับร่วมงานประเพณี มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็จะร่วมสืบสานต่อไป ในวันพรุ่งนี้จะเป็นการจุดบั้งไฟนะครับ ขึ้นสูงที่ฐานจุดดอนพระจันทร์นะก็ เรียนเชิญ พี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ทั้งที่นี่ที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ที่รับชมอยู่ทั่วโลกนะครับเราจะมีการจุดบั้งไฟแล้วก็จะมีการถ่ายทอด เสียงจากสถานีวิทยุแล้วก็สถานีโทรทัศน์ ทุกๆช่องที่ร่วมกันถ่ายทำนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรให้ดังไกลไปในระดับโลกนะครับ
คุณผู้ชมครับผมมีข้อมูลบั้งไฟขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่น้องทราบว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันจุดบั้งไฟเริ่มตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาบั้งไฟปีนี้ไม่มีคนไฟล้านไม่มีไฟสิบล้านสูงสุดเขาเรียกว่าบั้งไฟแสนหรือทอหากับทอหกโดยพี่น้องจุดในเวลาที่กำหนดในภาครัฐกำหนดเท่านั้นนะครับขออนุญาตนำเรียน จำนวนนี่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่ข้อมูลมันชัดเจนแต่บอกว่าเวลาคือแปดถึงสิบหกบั้งไฟไม่เกินแสนนะครับ ตรงนี้เรายังการรับชมของการแสดงของคณะทีมคนไกลบ้านอยู่ทีมงานคนไกลบ้าน นะครับครูตึ้ม อีกอย่าง จุดเป็นการแสดงของทีมงานคนไกลบ้านนะครับ มีแล้วมีแล้ว พูดถึงไปยังห้วยนาห้วยล้างปานเจ้าของอยู่ในคณะผักเนาะ เสร็จกันแล้วคงจะไปตอนโตเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่าลำดับคิวรันเด้งเนี่ยไม่ไม่ชัวร์ ใครมาพร้อมก่อนแสดงเลย เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณ เจ้าหน้าที่รักษาความสงบ กับพี่น้องบ้านเรา เป็นการแสดงประกอบอุปกรณ์นะครับ นี่โบสถ์บ้านเฮาเอิญโบสถ์เนาะจริงๆก็เรียกว่าโบสถ์เป็นอุปกรณ์ดนตรีของอีสาน อันปูนปูนเจ้าทหารในหมวกเขาที่จะสองซองเลยเนี่ย หมวกรุ่นนี้ไม่มีไว้สำหรับใส่ หมวกรุ่นนี้มีไว้สำหรับบังอาย และมีข้อความตัวหนังสืออย่างไม่โชว์
ครับ ก็ตามลุ้นกันนะครับว่าคณะคนไกลบ้านจะจบลงใน แบบใดจังหวะใดท่าใด ที่ผ่านมาประมาณสิบกว่านาทีได้สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องท่านผู้ชมมากทีเดียวนะครับ สืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรเป็นประจำทุกปีสำหรับทีมงานคนไกลบ้าน ฉบับจัดเต็มครับจัดใหญ่ครับสำหรับทีมงานคนไกลบ้านปีนี้ เสียงกลองยาวพร้อมกับจังหวะท่าร่ายท่ารำ
สร้างสรรค์อลังการโดยครู
ไก่ครับ
โดยกบ
ทีมงานจากคำไฮ
<laughs> สนุกว่า
เอาละครับ นี่คือน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายสำหรับทีมงานคนไกลบ้าน ขอคะแนนขอความเมตตาสงสารโค้งสุดท้ายช่วงปลายยกที่ห้าจากคณะกรรมการบนเวที สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมท่านใดที่ยังดูไม่อิ่มตาไม่จุตาไม่จุใจ ติดตามชมได้
สันสำรวยสวยยิ่ง ตุ้มปีปิงตุ้มติงเสียงกลอง เป็นพระลองทำนองนาครา ที่ได้มาว่าแบบหน้าตาศิลป์ พวกเจ้าได้ยินกันยังแล้วไป